A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E
ตามตัวอย่างที่ส่งมาให้จะมีแบบที่สามารถต่อได้ทั้งหมด 4 แบบนะครับ
S T U V
เอาละเรามาเริ่มต่อกันเลย
Now I know my ABCs.
ต่อตามตัวอย่างสเต็ปแรกแล้วเรามาทดสอบกันหน่อยนะครับน้องๆ
A B C D E F G H I J K L M N O P
ลูกแรกผ่านไปครับลูกที่2ลูกที่3กำลังตามมานะครับ
Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
ต่อมาเรามาต่อสเต็ปที่2กันนะครับน้องๆ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T
ต่อเสร็จแล้วเรามาทดสอบกันหน่อย
Y and Z. Now I know my
อ้าวติดไม่หมุนไม่หมุน
You sing with me.
ตรงนี้รู้สึกใบพัดมันจะติดนะครับมันไม่หมุนตรงนี้เราก็ประกอบใหม่นะครับให้ใบพัดมันหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วเรามาต่อสเต็ปที่3กันเลยหลังจากที่เราต่อสเต็ปที่3แล้วเรามาทดสอบกันหน่อยนะครับ เมื่อเราต่อจนชำนาญแล้วเราสามารถต่อ step ที่ 4 5 6 พร้อมไปเลยได้นะครับ เวลาต่อนะครับ เราก็ดูสีที่เขาให้มาเป็นหลักได้นะครับ เป็นตัวช่วยอ้างอิงในการต่อ ต่อเสร็จแล้ว โอ้ยใส่ไม่พร้อมกันนะลูก อ้าว อ้าว อันนี้มันไม่ลงอ่ะ ไม่หมุนอ่ะ ช่วยช่วยช่วย ใครจะชนะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ช้าสุดแล้ว ช้าสุด ช้าสุด ลงมาแล้ว เอาแล้วเหรอ ใครจะชนะนี่ ดูสิ น้องดูสิใครจะลงก่อนเนี่ย มาแล้ว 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 โอ้ อะไรเนี่ย มาแล้ว ใครจะชนะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ถึงแล้ว โอ้โห น้องมีบุญสนุกเลยครับทีนี้ ใครจะชนะ
สีมันเลยนะ
มันเหรอ ดูสิ ดูใกล้ๆ ดูสิ ใครจะชนะ
เรื่อง
โอ้โห สู้ๆด้วย โอ้ สีเหลืองชนะเลย ว้า
สองสาม